นางแบบลูกครึ่งสุดมั่นเลยพิมพ์ซอนยาค่ะ ที่ลง TikTok ชวนให้แฟนๆเนี่ยมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันนะคะ ว่าเธอจะรอดไหมคืนนี้ใน Hollywood Game Night Thailand ค่ะ คืนนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรายการ Hollywood Game Night Thailand เมื่อทีมบุพเพสันนิวาสสองปะทะกับทีมนางแบบลูกครึ่งสุดมั่น เกิดเป็นสงครามกลางบ้านนายฝรั่งสุดเมามัน ในเกมแข่งขันเพื่อการกุศลชิงเงินรางวัลทำบุญบริจาคค่ะ งานนี้พิมพ์ซอนยานะคะ ก็ลงคลิป TikTok ชวนแฟนๆมาติดตามค่ะว่าเธอจะรอดไหม
มาถ่ายรายการนะคะ เราสองคนจะรอดไหมคะ ดูหน้าสิ วันนี้รายการการกุศล ฉันว่ากูจ่ายตังค์
เป็นนางแบบ
จ่ายตังค์แล้วหนีกันดีกว่าพี่เกด พี่แข
ฮะ ช่วยๆกันค่ะเราทำบุญ
น้องอแมนด้าคะทำได้ค่ะ
งาน งานบุญน่ะวันนี้อ่ะ
เนี่ยใช่
นี่
พร้อมโอน
งานบุญน่ะ วันนี้ก็มีหลวงพี่มาด้วยหลวงพี่
ยอม ยอมจ่ายตังค์พร้อมโอน พร้อมโอนมะ
หลวงหลวงพี่เพิ่งสึกมาเมื่อวาน
ดูรายการ Hollywood Game Night Thailand แล้วก็มารุ้นรับเสื้อยืด limited กันนะคะ เอาไปใส่กันเท่ๆเลย ยี่สิบเก้า รางวัล ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ทาง Facebook MONO ยี่สิบเก้า ที วี กิจกรรมง่ายๆ ร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ เพียงแชร์ไลฟ์รายการ Hollywood Game Night Thailand ขณะออกอากาศทุกวันอาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ถ่ายภาพเซลฟี่นะคะ หรือว่าจะถ่ายภาพหน้าจอก็ได้ ขณะที่รายการเนี่ยออกอากาศ แล้วก็นำภาพมาโพสต์ใต้คอมเมนต์ภาพกิจกรรม เพื่อป้องกันคนอื่นนำรูปมา เอ่อใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ แนะนำให้ใส่ลายน้ำเป็นชื่อของตัวเองบนภาพ หรือว่าทางที่ดีแนะนำให้เซลฟี่ก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ แล้วอย่าลืมเปิดคอมเมนต์เป็นสาธารณะกันด้วยค่ะ ร่วมลุ้นสนุกรับของรางวัลได้เลยนะคะ กับรายการ Hollywood Game Night Thailand ได้ทุกวันอาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโน ทเวนตี้ไนน์ ที วี ค่ะ